ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสวัสดีทุก อ่าท่านทุกกำลังใจนะคะคลิปนี้ตีจะพาทุกคนมากินนะคะ ย่างพวงนมค่ะทุกคนย่างพวงนมนะคะ ซื้อพวงนมกิโลหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะ ซื้อกินพวงนมมากิโลหนึ่งนะคะ มาไว้ย่างกินนะคะอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มอ่า อ่าขมนะคะน้ำจิ้มเพี้ยนะคะน้ำจิ้มแจ่วเพี้ยนะคะขมๆนะคะอมลอมอมลอมนะคะทุกคนนะคะเอ่อนี่จะมีผักเอ่อ หอมนะคะหอมบั่วนี่ปลูกเองนะคะวันนี้ไปเก็บเอาที่สวนเลยนะคะ ไปเก็บเอาที่สวนมะเขือก็เหมือนกันนะคะอันนี้จะเป็นน้ำจิ้ม อ่ามะขามเปียกนะคะน้ำจิ้มมะขามเปียกนะคะเนี่ยอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มมะขามเปียกเนี่ยค่ะ ผักอ่ามะระขี้นกนี่ก็อยู่ที่สวนนะคะเก็บเอานะคะทุกคนนะคะไม่ได้ซื้อนะคะมีหมากด้วยนะคะมีหมากมะระขี้นกด้วยนะคะข้างใต้นะคะหมากมะระขี้นกนะคะนะคะอันนี้จะเป็นผักกาดขาวนี่ซื้อเอานะคะผักกาดขาวนะคะทุกคนนะคะผักกาดขาวนี่ซื้อเอานะคะ ก็ทุกคนก็มากินข้าวมากินข้าวกินน้ำด้วยกันเลยนะคะทุกคนนะคะข้าวนี้ก็จะเป็นข้าวเช้านะคะทุกคนนะคะข้าวเช้านะคะมาค่ะ ย่างพวงนมจวดจวดนะคะทุกคนนะคะย่างมากินย่างพวงนมด้วยกันค่ะมานะคะย่างร้อนๆเลยนะคะมาค่ะ ย่างร้อนๆเลยค่ะ นะคะทุกคน
แม่เอาดูโอ้ยตัวผู้ตัวนี้แม่
นะคะ น้ำพริกตัวนี้นะคะอันนี้จะเป็นน้ำพริกอ่า
ว่ามันกัดไปหรือเป็นหางแดง
นะคะ อันนี้จะเป็นน้ำพริกอ่าน้ำมะ
ว่ามันทับเราหรือว่า
ขามเปียกนะคะ
แม่นบ่ล่ะ
อันนี้เราก็มาปรุงน้ำพริก
ว่ามันก็ดู
ตัวนี้นะคะ นะคะ อันนี้จะเป็นน้ำ จิ้ม เพี้ยหรือว่า
ป้าลูกกูมันมีแต่ผู้อ้วน
บีนะคะน้ำจิ้มขมนะคะตัวนี้
ลูกกูมันมีแต่ผู้อ้วนอ้วน
เนี่ย เผ็ดๆเลยนะคะ
มาตัวตัวมันก็ใช่
เอาเผ็ดๆเลย
เอาอุ้มเอาตัวนี้นะ โอ้อันนี้อีจอย เอามันคือหายถึงตัวนี้คือไปบ่ทุกจัง
นะคะ
เอาเอาจะไปจะไป
มันจะเป็นข้าวคั่วนะคะ
มันบ่รู้จักกู
นะคะ
หมอมันยันนั่นตัว
ฮะ
ตัวมันตื่นคน
อุ้ยเอาไปอ้วนเอาไปอ้วน
นี่ค่ะ
อ้วนเอามันก็เป็นทั้งสั้น
ตื่นตื่น
ว่าเดี๋ยวมาเบิ่งตัวแม่แหม
ตื่นมันตื่น
ฮะ
มันยันเลยมันตื่น
ที่ออก
โล ย่างพวงนมนะคะทุกคน
ตัวใดมันตาม
ไปไปถ่ายคลิปซะน่ะ กินสาธิตการกิน
ก็สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสวัสดีทุก อ่าท่านทุกกำลังใจนะคะคลิปนี้ตีจะพาทุกคนมากินนะคะ ย่างพวงนมค่ะทุกคนย่างพวงนมนะคะ ซื้อพวงนมกิโลหนึ่งนะคะเนี่ยค่ะ ซื้อกินพวงนมมากิโลหนึ่งนะคะ มาไว้ย่างกินนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มอ่า อ่าขมนะคะ น้ำจิ้มเพี้ยนะคะ น้ำจิ้มแจ่วเพี้ยนะคะขมๆนะคะอมลอมอมลอมนะคะ ทุกคนนะคะเอ่อนี่จะมีผักเอ่อ หอมนะคะหอมบัวนี่ปลูกเองนะคะ วันนี้ไปเก็บเอาที่สวนเลยนะคะ ไปเก็บเอาที่สวนมะเขือก็เหมือนกันนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำจิ้ม อ่ามะขามเปียกนะคะ น้ำจิ้มมะขามเปียกนะคะเนี่ยอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มมะขามเปียกเนี่ยค่ะ ผักอ่ามะระขี้นกนี่ก็อยู่ที่สวนนะคะ เก็บเอานะคะ ทุกคนนะคะ ไม่ได้ซื้อนะคะ มีหมากด้วยนะคะ มีหมากมะระขี้นกด้วยนะคะ ข้างใต้นะคะหมากมะระขี้นกนะคะนะคะ อันนี้จะเป็นผักกาดขาวนี่ซื้อเอานะคะผักกาดขาวนะคะ ทุกคนนะคะผักกาดขาวนี่ซื้อเอานะคะ ก็ทุกคนก็มากินข้าวมากินข้าวกินน้ำด้วยกันเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ข้าวนี้ก็จะเป็นข้าวเช้านะคะ ทุกคนนะคะข้าวเช้านะคะมาค่ะ ย่างพวงนมจวดจวดนะคะ ทุกคนนะคะมามากินย่างพวงนมด้วยกันค่ะมานะคะย่างร้อนๆเลยนะคะมาค่ะ ย่างร้อน
น้องดูน้องน้องดู ผมนั่งทำอุปกรณ์มา
มาค่ะทุกคนเกลือเกลือเดี๋ยวเอา มานะคะ ทุกคนเราก็มาย่างพวงนมด้วยกันเลยนะคะ จวดๆนะคะ ใส่ไฟเลยนะคะ ไฟจะลุกไหมเนี่ย <laughs> มาจวดด้วยกันเลยค่ะ ย่างกินร้อนๆนะคะ ไฟจะลุกไหมคะ จึ๊บนะคะ กินกันร้อนๆนะคะมันเย็นแล้วมันจะไม่อร่อยนะคะ ย่างพวงนมนะคะทุกคน ทำไมมันเล็กจังอ่ะ มันเล็กมันจะใส่ได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวเอาเขียงก่อนนะคะกำลังร้อนได้ที่เลยนะคะ การกินพวงนมอ่ะ ต้องกินร้อนๆนะคะเวลาเรากินมันจะได้ไม่ตกไข่นะคะทุกคนถ้าเราย่างทิ้งไว้มันจะตกไข่นะคะ เราย่างทิ้งไว้มันจะตกไข่มันจะไม่ค่อยอร่อยนะคะ มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันนะคะ ร้อนๆเลยนะคะอากาศวันนี้ก็ร้อนมากเลยนะคะอากาศวันนี้นะคะ นี่ค่ะ รอสักครู่นะคะแล้วเนี่ย นี่จะเป็นเขียงเตรียมซอยนะคะ ยอดมะระนะคะ ใส่เลยนะคะ ยอดมะระของโปรดเลยนะคะ ของโปรดเลยนะคะแม่มะระนะคะ หมากมะระ วันนี้วันอาทิตย์นะคะวันนี้วันอาทิตย์ก็ไม่ได้ออกไปที่สวนนะคะแต่ว่าอยู่ที่บ้านเอานะคะมาค่ะทุกคนมากินด้วยกันนะคะ กินอยู่บ้านเราก็ได้นะคะ <laughs> อากาศร้อนค่ะแดดร้อนมากเลยค่ะ ไม่รู้ว่าฝนจะตกอีกหรือเปล่านะคะฝนตกมาได้สามวันแล้วสี่วันแล้วนะคะจะตก ตอนกลางวันจะอากาศร้อนๆอย่างนี้ประมาณห้าหกโมงเย็นจะมีพายุมานะคะนั่นแหละค่ะ อันนี้ว่าจะไปเอาฟืนมาไว้อีกจะได้เปล่า <laughs> ขับรถอีแตนอีกเปล่า <laughs> ว่าจะไปเอาฟืนมาไว้จะขับรถอีแตนออกไปไม่เปล่าเลยไม่เอาไปหรอกรถอีแตนมันคันใหญ่เกินไปเดี๋ยวเอารถพ่วงนะคะเอารถพ่วงดีกว่าไปนะคะไปเก็บฟืนมาไว้ดังนะคะ ก็เก็บมาไว้เยอะอยู่นะคะเดี๋ยวเก็บไว้ตอนหน้าฝนนะคะหน้าฝนเดี๋ยวจะไม่มีฟืนดังนะคะหน้าฝนหาฟืนยากนะคะ เดี๋ยวตีไปเอาของเข้าก่อนนะคะทุกคน
ไม่ของแม่หรอ
ใช่
จะไม่เคลียร์เลยเหรอ
อืม
นะครับ แม่แฟนก็ไม่ได้กิน
ค่ะทุกคนเราก็มากินกันเลยนะคะนี่ค่ะ สุกบ้างแล้วนะคะ เอา <laughs> เอาไว้นานไม่ได้นะคะ ต้องย่างแบบอ่าอะไรเขาเรียกว่าอะไร อ่าย่างย่างสุกเกินไปไม่อร่อยนะคะย่างแบบคล้ายๆน้ำตกนะคะทุกคนนะคะ มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันเลยค่ะ พัดลมมาแล้ว <laughs> เปิดพัดลมมาแล้วนะคะ <laughs> ร้อนนะคะวันนี้ร้อนโอ้โห แถมกินร้อนๆด้วยนะคะ เมื่อกี้ไปเอาพัดลมมาเปิดนะคะ <laughs> ค่ะทุกคน <laughs> I love you นะคะ เดี๋ยวตีลองชิมดูก่อนนะคะ อร่อยไหมอันนี้จะเป็นน้ำจิ้มอ่า ขมนะคะอันเนี้ย หมกมาแล้วพี่นก นี่เป็นยอดมะระ แต่ใจไม่มีหอมอ่ะ หอมสะระแหน่เป็นหอมที่ตีชอบกินอ่ะ อือหือ ลืมแนะนำไปข้าวเหนียวเต็มกล่องเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะกินหมดหรือเปล่า <laughs> กินไปด้วยย่างไปด้วยนะคะ ตอนนี้ใส่ไปนะคะ ยอดนะคะ ย่างพวงนมนะคะ มันเป็นนกไหมคะพี่นก มามาละ ค่ะ อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มมะขามเปียกเดี๋ยวจะลองกินน้ำจิ้มมะขามเปียกดูก่อน ว่าจะเป็นยังไงนะคะ น้ำจิ้มมะขามเปียกก็ไปอีกรสชาติหนึ่งนะคะ จะออกเปรี้ยวๆให้ออกขมๆอมๆนะคะ ถ้าจีชอบจีก็ชอบอ่าที่ประเภทขมๆนิดนึงค่ะ จีเป็นคนชอบกินขม ครับ สุกเกินไปมันจะไม่อร่อยจะทำให้หยาบนะคะเพราะมันสุกเกินไป ถ้ามันเย็นแล้วมันก็กินไม่อร่อย มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันเลยค่ะ อืม หอมหอมบัว ไม่รู้ว่าเอาสายไม้ไว้ที่ไหนนะคะ หาสายใหม่ไม่เจอ มาค่ะทุกคนกินด้วยกันค่ะ คือพวงนมที่เราย่างเสร็จนะคะ ทุกคนนะคะ หน้าตาน่ากินมากเลยนะคะ เขาก็เลยเอาขนมจีนมาส่งนะคะได้ออกไปเอาขนมจีน <laughs> เอาค่ะมากินกันต่อเลยนะคะ ทุกคนนะคะ จิ้มขมนะคะ น้ำพริกนก เอามาละ กัด อื้อหือ อื้อหือ อืม อื้อหือ อื้อหือ ลืมของเข้าครับ อืม กินร้อนๆอร่อยมาก ถ้ามันเย็นแล้วมันจะไม่อร่อย มันจะกล้าม ถ้าเย็นแล้ว มันจะเป็นไข่ แล้วกินร้อนๆนี่อร่อย ขาว อืม หอมบอก อืม มะระขี้นก ผักจากธรรมชาติจริงๆเลยนะคะไปหาเก็บเอาน้ำให้น้ำนานะคะ ไม่มีของไม่มีสารพิษของจริงเลย แซ่บเลยค่ะ หมดแล้วนะคะซอยอีกก่อน <laughs> ซอยอีกก่อนนะคะแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มจะเย็นแล้ว เดี๋ยวเอากลับคืนใส่ไปก่อน เริ่มจะเย็นแล้ว ถ้ามันเย็นแล้วมันไม่อร่อย ลมพัดนะคะ ขอเอาลูกพัดลมมาเปิด ร้อน อากาศวันนี้ร้อนมาก เป็นร้อนร้อนร้อนอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่าฟ้าเป็นมืดๆยังไงไม่รู้ แต่เขาว่าฝนตกฟ้าฝนจะตกฟ้าแจ้งนะคะฟ้าจะแรงฟ้ามืดฟ้ามัว สุภาษิตท่านมาไว้ ไม่ใช่สุภาษิตผู้เฒ่าผู้แก่ ถ้าไม่ชอบหอมสาระแหน่กินด้วยโอ้โหสุดยอด ลืมน้ำจิ้ม มะขามเปียก แมงหมี่ตอมตานะคะ ก็คืออร่อยไปคนละแบบอ่ะ ขออีกสักตอนนะคะอร่อย เนื้อติดแคลนะคะ เนื้อติดแคล เนื้อติดฟันนะคะ ลูกกบอ้วนมาแล้ว ตอนนี้จะหยาบนิดนึงนะคะตอนนี้ คลิปนี้จีขอจบเพียงแค่นี้นะคะทุกคน สวัสดีค่ะ